สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเตยเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเรามาพบกันครูเตยก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกันอีกแล้วค่ะ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรม ปลูกดอกไม้จากส้อมนั่นเองค่ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าเราจะปลูกดอกไม้จากส้อมอย่างไร ถ้าเกิดเด็กๆสงสัยกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ กระดาษ A4 สีน้ำ จานใส่สีน้ำ และภาชนะที่มีลักษณะแบน พู่กันและส้อม ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่ 1 บีบสีน้ำลงในภาชนะที่มีลักษณะแบน และจานใส่สีน้ำค่ะ ภาชนะที่มีลักษณะแบน เราจะใส่สีน้ำสำหรับสีดอกไม้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 นำสีไปผสมน้ำค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะใช้สีน้ำวาดลักษณะของลำต้นก่อนค่ะ เด็กๆวาดตามความต้องการของเด็กๆได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะใช้ส้อมจุ่มลงไปที่สีสำหรับทำดอกไม้ เด็กๆจุ่มแล้วสังเกตนะคะ ให้สีติดทั่วส้อมเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นำส้อมที่จุ่มสีมาพิมพ์บนลำต้นได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถพิมพ์ซ้ำๆได้เลยนะคะ เพื่อให้สีติดทั่วๆค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ตกแต่งใบของดอกไม้ค่ะ ขั้นตอนที่ 7 เด็กๆสามารถตกแต่งตามจินตนาการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานการปลูกดอกไม้จากส้อมของครูเตย จ้าเอ๋เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรม ปลูกดอกไม้จากส้อมของครูเตย เด็กๆสนุกกันไหมคะ ถ้าเกิดเด็กๆสนุกกันแล้ว อย่าลืมส่งภาพน่ารักน่ารักมาให้ครูเตยดูด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูเตยมีกิจกรรมอะไรอีก เดี๋ยวเด็กๆต้องรอดูนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่กิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบาย